Porque aporta también y cayó muchos terremotos que pasaron por
มหาพีระมิดกีซ่าครับ
แล้วก็มีของพ่อมีของลูกแล้วก็ของหลาน
Hello, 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 Habibi. So, if you like here, we have
Good guy boy.
this one professional photographer. He can take a group photo for you, all of you. Okay? It's 5 USD. 5 USD.
ถ่ายรูปกลุ่มไหม
Yeah.
เนี่ยเต็มเลย ไปเยอะ
Hey, Habibi.
ฮาบีบีฮาบีบี
Hello, hello. Just 5 minutes, 5 minutes, and you are free. 5 minutes and you are free.
เข้ามารวมกันแป๊บนึง
5 minutes and you are free. We will go our bus over there. You can see the third one, our bus over there. So you can just have a look here. If you want to
นี่โอ้ตัวใหญ่ดีเนี่ย
over there,
ขี่ตรงเนี้ยเหรอ
the track over there.
อีกที่หนึ่ง ครับ มันจะอยู่ตรงนั้นจะเป็นพาโนรามาวิวมองเห็น
เอออยาก
อ๋อ
ครับอยู่ในที่หนึ่ง
Go to the another spot panorama. Anyone have
ขี่คนเดียวหรือสองคนเนี่ย
คนเดียว
Already explained inside the
อ๋อ
bus.
คน
ตัวละคน
ต่อ
Have any question?
ต่อคน
นี่คือมหาพีระมิดกีซ่านะครับ ใหญ่มาก <laughs>
ก็น่ากลัวเหมือนกันเนาะ
ใช่
Thailand
Yes.
Good people.
Thank you.
First time here. First time.
เอานี่มีการวิดีโอแล้วมีวิดีโอแล้ว ที่นี่ที่ไหนครับ
มหาพีระมิดกีซ่า
ใหญ่มากครับ ใหญ่มาก
กีซ่า
ใหญ่มากเลยครับ
เพราะว่ามันอาลีตามมาอยู่แล้วครับ
นู่นครับ ดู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 คนเหลือตัวนิดเดียวนะครับแต่ทางโน้นนะ
หูอยากขี่อูฐแต่เห็นอูฐความสูงของอูฐแล้วน่ากลัวเหมือนกันนะ
ไม่เวลาเนี่ยก็นั่งลงมาไงนั่งลงมาให้ขึ้น
ใช่คือแบบมันอยู่ในที่สูงสูงมาก
ใหญ่โตมากครับ ไปสัมผัสพีระมิดหน่อย
Look, catch the pyramid here. Look, hey.
มาครับมาสัมผัสกันว่า หินเป็นยังไงมั่ง แต่ว่าตรงนี้รู้สึก โดนผุก่อนไหมนะฮะเพราะว่าเขารื้อจาก ใต้ทะเลทรายเนี่ยตรงเนี้ย รื้อมาจากใต้ทะเลทรายขุดทะเลทรายออกมา นี่ครับสูง